อ่ะ สวนหญ้าของพ่อใหญ่ที่เนาะ ที่ยายแก้วมาพาเบิ่งละ มื้อนี้เพิ่นสิมาตัดไปให้งัวเด้บัดนี้ นี่มาเบิ่งอันเพิ่นเอา มันพอดีตัดแล้วแม่นบ่ซ้ำนี่
พอดี
พอดี
พอดีงามเลย
นี่นี่นี่มาเบิ่งการตัดของเพิ่นนี่ จำดินมับ จำดินมับ ยามมันขึ้นมันจะงาม
ตัดได้ต่ำเท่าใดแฮ่งดี
บ่ คันตัดสูงเป็นหยัง
ตัดสูงเป็นตอ
เป็นตอมันสิขึ้นบ่งาม แตกแต่แขนงอย่างเดียว
มา มันล้มถืกลม
โอ้
ตัดได้ต่ำเท่าใดดีแฮ่งดี
บ่ แล้วมันยามขึ้นใหม่มันก็สิเป็นลำจังซี่เลยติ
แม่น มันสิแข็งแรง
บาดโธ่
หน่อใดบ่ทันแก่จังซี่ก็จ่งไว้ซะก่อน จ่งไว้
โอ้ บ่แม่นว่าเล่าไปเบิด
บัดนี้ ถ้าว่าตัดซุมแก่จังซี่หมดแล้ว บัดสุดท้ายมาตัดนี่บัดนี้ มันสิใหญ่เพิ่มขึ้นมา
โอ้
ยามแล้งมันยาก เฮาต้อง
สรุปแล้ว
รักษาของพร้อม
มันสิทันกันว่าเถาะ คันมันขึ้นมา
แม่นแม่น มันสิได้อีกจัก
นี่ก็คือหญ้าเนเปียที่พร้อมตัดแล้วซั่นแล้ววะ พร้อมตัดแล้ว
ตัดแล้ว
งามขนาดเลย
ตัดไปสาม
ไป เอาหายางเบิ่งจังครับ ปาด เอาไปแล้วให้กินแล้วบ่คือจังได๋บัดนี้
บด บด บด
เข้าเครื่องบดอีก
เข้าเครื่องบดอีก
โอ้ย เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูง
บัดนี้คันมันยาวสิมันได้หลายนี่
โอ้
มันได้หลาย คันสั้นๆมันได้หน่อย
งัวจักตัวนี่ ตัดหลายปานใดนี่
งัวเจ็ดตัว
ตัดจัก
สามแบก
ตัดสามแบก
พอเลย
นี่บ่ ถือว่าเป็นแบกหนึ่งบ่นี่
แม่นนี่ อันละแบกแล้วนี่
อ๋อ ตัดอีกแบกหนึ่งพอเลย
แบกหนึ่งพอเลย
ตัด ตัด เอายังตัดละมีดอีโต้ หึเกี่ยว
โอ้ย เกี่ยวนี่แล้ว
เกี่ยวทื่นเลย
เกี่ยวใส่เลย
โอ้ คักคัก
นี่ ตัดให้จำเลย
อ๋อ โอ้ งามงาม โอ้ จำดิน จำดิน
ตัดง่ายเลย
บัดหลังจากตัดแล้วเปิดน้ำใส่แล้วบ่ คือจังได
เปิดใส่ไปเรื่อยๆ
ปุ๋ยเด้ ปุ๋ยเด้ใส่พร้อมกันเลยบ่
ให้มันแตกเยื่อ
เออ ให้มันมีตา แตกตาขึ้นมาก่อน
แม่น
จังเอาปุ๋ยเร่ง
ให้มันเป็น
อ๋อ
จักสองข้อมือนี่
บ่ ปุ๋ยที่ใส่ก็คือ
ค่านี่มือนี่ปุ๋ยยูเรีย
ยูเรีย 4600
แม่น
มันจังอวบ
มันสิได้ใบได้ลำ มันสิ
เพราะว่าเขาเน้นใบเนาะ
เขาเน้นใบ
ปุ๋ยยูเรียกับบำรุงใบอยู่แล้วนะ
โอ้ กินดี
บาดโถ คักคักคัก เนี่ย เพิ่นว่าพร้อมตัด พอตัดแล้วบัดนี้
พอตัดแล้ว
นี่บ่ คันคู่นี่ตัดอยู่ 10 มื้อบ่นี่
แม่น
มื้อละสามแบกก็น่าจะแม่นอยู่ดอก เพราะว่าสามแบกก็มาบ่หลายปานใดเนาะ
บ่ได้ใส่
ตัดมาบ่หลายปานใดก็พอสามแบกแล้ว งัวเจ็ดตัวสามแบกพอดีแล้วว่ะ ก็บ่แม่นให้กินแต่นี่เนาะ เฮาก็เสริมอื่นนำเนาะ
แม่น เฟืองก็มี
เฟืองก็มี
อย่างละเล็กน้อย
เออ แต่
อันนี้เป็นตัวเสริม
ตัวนี้เป็นตัวเสริม
คันสิกินแต่เฟืองหลายก็บ่ดี
แม่น
หญ้านะมื้อนี้เอาหมดเด้อนี่ บ่ได้ถิ่ม
เออ บ่แม่นว่าเอาแต่หญ้าปลูกเด้อติ หญ้าธรรมชาติขึ้นมาก็เอาคือกัน
เอาคือกันเนาะ ขอให้เป็นหญ้า
เออ งัวกินได้
เข้าเคียงบดนี่ ห้วย
เป็นอันเดียว เป็นอันเดียวกันเบิด
เป็นเดียวกันหมด
บดออกมาแล้วได้เสริมหยังบ่ให้ได้มีห้ำมีเฮิมบ่
ยังมีแต่หญ้านี่
ให้แต่หญ้ากินล้วนๆ เพราะว่าเขาเป็นหญ้าสดอยู่แล้ว
แม่น
โอ้ โอเค โอเค
ยามมื้อเช้าก็
หญ้าเรา
ให้ห้ำแน่ ให้ห้ำแน่จักหน่อย เสริมกันไปยาม
อาหารเสริม เสริมวิตามินเพิ่นว่าเถอะ
เสริม เสริม เสริมห้ำ เฟืองก็ใส่กากน้ำตาล
โอ้ คักคัก เอาเบิ่ง ทีแรกว่านั่นดอก ย่างมาเล่นเห็นแต่ตัดทวนๆ อยู่ อ้าว <laughs> หญ้าเพิ่นพอตัดแล้วตัวนี้สนอก ที่ยายแก้วพามาเบิ่งมื้อนั่นล่ะ พุ่นทางหนึ่ง พุ่น พุ่น พุ่นทางหนึ่ง เป็นกำแพงหญ้าเลยพุ่น กำลังงาม การให้น้ำให้เนมก็ได้บอกไปแล้วเนาะ เอาสายยางผ่ากลางคันนาเลย แล้วก็
สายยางก็ได้
แล้วก็
เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้ปล่อยมา
ตะปูเยาะเยาะเยาะเป็นฮูให้มันซึมลงนำฮากหญ้า บ่จำเป็นต้องไปหดใบหดเบย
บ่ บ่
ให้ซึมลงนำดินเลย เดี๋ยวหญ้ามันจะเอาไปกินเอง
คันสิให้ถืกใบถืกยอดพอบ่เป็น
ว้าย เละเบิดบ่เป็นเลย
พอบ่เป็น
เป็น มันจักสิเบิดเท่าใดลิตรเท่าใดถังแล้ว เนี่ย ซึมลงดินเลยเนี่ย เดี๋ยวหญ้ามันดูดขึ้นกินเอง นี่ ได้ผลบ่ได้ผลก็เบิ่ง
เนี่ย ได้หลายนี่
เออ ปกติถ้าเฮาบ่บดนี่คือมันจะกินได้แต่ใบเนาะ
มันสิกินแต่ใบ ลำสิ
ลำมันก็ได้ถิ่ม แต่ว่าคันสับมุ่นๆ ให้กินได้เบิด
บ่เหลือ
เนี่ยมันสิบ่หวานส่ำอ้อยผมนี่ ถือว่าอ้อยงัวเนาะ <laughs> อ้อยงัว หญ้าเนเปียพี่น้อง อ่ะ เอามาให้เบิ่งสั้นๆ จ่อๆ แล้วพอดีเห็นเพิ่นตัด เห็นแต่ยายแก้วมาถ่ายไปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เออเนี่ย เฮามาเห็นตอนกำลังตัดเลยบัดนี้ พุ้นน่ะ บ่ธรรมดาหญ้า อ่ะ นางเอกน้อยเข้ากล้อง <laughs> พุ้นน่ะ ทางพุ้นน่ะ อ่ะ คือบ่จำหน่ายพันธุ์มันนำแนวพ่อใหญ่
โอ้ย มันบ่ทันฮอดยามปลูก คันฮอดยามปลูกมีผู้อยากได้ก็แบ่งอยู่
เออ แบ่งพันธุ์อยู่ติ ว้าย
บ่ได้ขายดอก แต่ว่าปันกัน
สิได้มาขอเป็นเหน็บไว้จักคันนาอยู่ซั่นนะ เดี๋ยวหา
ซื้อบ่ขาย
นำมาแลกเอาเด้อเว้ย <laughs> หาแนวแซ่บๆ มาแลกบ่ <laughs> อ่ะ ของพ่อใหญ่ที่เนาะ พ่อใหญ่ที่เพิ่นปลูกหญ้าเนเปียใส่คันนาไว้ให้งัว ส่วนนาเนี่ยเพิ่นก็ไถกลบต่อเฟืองไว้แต่เฮ็ดนาปีต่อไปเนาะ เป็นปุ๋ยพร้อม ส่วนหญ้าก็ปลูกใส่คันนา ปุ๋ยที่ใส่ก็มีแต่ปุ๋ยยูเรียอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าปลูกเน้นใบ
ปุ๋ยยูเรียกับฝุ่น
กับขี้งัวขี้ควายคันมีมาเถอะ คักคักคัก ได้ยินตัดจวดจวดอยู่
นี่ล่ะ งามก็ส่ำนี้
บ่ต้องไปแล่นหาแก่ทางอื่นยาก ทางอื่นก็ไปอยู่ดอก มีเวลาเนาะ
โอ้ย
ทางเทื่อไปธุระปะปังเห็นหญ้างามๆ ก็เอารถเจ้าของใส่มา
ยามนี้มันฝนบ่ตก มันหายาก
หายาก แต่ว่าหญ้าเจ้าของนี่ละเหมาะสุดแล้วนี่
เพิ่งนี่ล่ะ
คักเลยพุ่นน่ะ พุ่น
โอ้ ได้หลายอยู่เด้อ บ่มันได้น้อยเด้อ มันสูงกว่าหัว
โอ้ พุ่นน่ะ ลำหนึ่งมันบ่ต่ำกว่า 2-3 เมตรพุ่นเด้อนี่นะ อย่างขี้ไล่ก็เกือบ 3 เมตรพุ่นละไป
ปานป่าอ้อย
ทางยาว น้องๆ อ้อยเนาะ น้องๆ ลำอ้อย
เออ ความสูงส่ำอ้อย
ยัดเข้าเครื่องสีนี่ จวดมุนออกมาปานห้ำแล้ววะ แซ่บปานหยังบัดนี้
มันเลยปุ้ย
ลำก็บ่ได้ถิ่ม ขนาดให้กินจังซี่มันสิกินแต่ใบ
เออ
ดีบ่ดีกินแต่ใบนี่ สามแบกนี่บ่คู่แข่วกัน
บ่ บ่ บ่
แต่ว่าคันสับลำใส่น้ำนี่ ห่วย กินเบิด
กินหมด
โอ้ คักคักคัก พูดนะ
เดี๋ยว สามแบกก็บ่อิ่มคันตัวสับ
ขออนุญาตย่างเบิ่งจักหน่อยนะ ย่างให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน่อย เออ เออ ไม่ละ
ย่างเบิ่ง
มาเบิ่งดูเฮาเบิ่ง
งามแล้วซุ่มก็
งามงาม ซุ่ม ซั่วตัดตัวนี้เบิด ตัวนี้ก็พอดีตัดเลยนี่
เออ นั่นละไล่
คือเราว่าเราได้ตัดตลอด
ตลอดเลย
หญ้าจักคันก็เฮ้ย หญ้าห้าคันบ่
บ่ได้หลายเด้
หญ้าห้าคัน ตัดอยู่ตลอด ตัดทุกมื้อ ตัดซุมื้อพร้อม เพีย โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้อง พู้น พู้น มีแต่อันสูงๆ พี่ เจ้งเพ่งหญ้าเรา ฮะ ไผอยากลองก็ลองมื้อเด้อ ปลูกหญ้าใส่คันนา กวดคันนาสีใหญ่ๆ เนี่ยจักหน่อยแล้วก็ปลูกหญ้าใส่นี่ก็โอเคโลดบัดนี้เนาะ ครับ เอา คลิปนี้เท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับ พอดีผ่านมาเห็นเพิ่นตัดหญ้าก็เลยเอามาปันเบิ่ง หญ้าเนเปียบนคันนา ตัดทุกมื้อ งัวเจ็ดตัว พอดีกินเลยว่าซั่น